มาดูพระเครื่องช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับสององค์นะคู่นี้นะเอาสามร้อยนะครับ เป็นเหรียญโลหะแล้วก็เหรียญระฆังเป็นกระไหล่เงินนะ นะคู่ให้คู่นี้นะเอาแค่สามร้อยนะสององค์ ทันตัวทั้งคู่นะครับ องค์องค์พ่อรอห้านี่นอนกล้องเลย นะนอนกล้องเขาเลย เหรียญทรงผนวด ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ในหลวงรเก้า กองทัพภาคสามเนี่ยเอาสี่ร้อยนะเบาๆสี่ร้อยบาท พระหยกหินแกะนะครับพระหยกหินแกะ หลวงพ่อวิริยัง แกะเป็นพระพุทธนะครับ เป็นเชียงแสนนะฮะองค์นี้เอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาทสแตมหลวงปู่หมุนนะสแตมหลวงปู่หมุน ปีสี่สองนะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสก ตอกโค้ดนะครับแปดร้อยบาท กระไหลทอง เหรียญหลวงพ่อเมี้ยนนั่งพานวัดโพกบเจ้า ปีสามสามเออปีสามเจ็ดนะครับนั่งพานหลวงพ่อเมี้ยนเนื้อนวะโลหะ วัดโพกบเจ้า เนื้อนวะโลหะ เอาเจ็ดร้อย เหรียญนวะหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะครับเหรียญจิโกเล็กแปดร้อยบาท สวยๆนะครับหน้าหลังแปดร้อย เหรียญเก่าสุพรรณบุรีนะครับพศสองสี่เก้าแปดห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทเก่าเมืองสุพรรณ คุกเข่าหลวงพ่อแดงสามชายนะครับ คุกเข่าพ่อแดงสามชาย คุกเข่าสามชายหลวงพ่อแดง เอาสองพันนะครับสองพันบาท หันข้างหลวงพ่อสุดวัดกาหลง หันข้างหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเอาพันสี่นะครับหนึ่งพันสี่ร้อยบาท ใต้ร่มเย็นนะครับหลวงพ่อทวด หลวงพ่อทวดใต้ร่มเย็น หลวงพ่อทวดใต้ร่มเย็นเอาพันสามนะครับพันสาม นางพญาอาจารย์ถนอมนะครับ หลวงปู่โตปลุกเสกปีหนึ่งสี่ นะห้าร้อยบาทพิมพ์ใหญ่ เหรียญสามเซียน หลวงพ่อโอภาสีนะครับอาสมบางมด สองสี่เก้าเจ็ด สามเซียนสามเซียนหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท ข้าวรุ่นสอง สมเด็จฝังตะกรุดสามชั้นปู่เทียนนะครับ เอาแปดร้อยบาทนะครับหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ สามชั้น หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ เหรียญพ่อท่านคลิ้งนะครับพ่อท่านคลิ้ง วัดถลุงทอง เหรียญกลมพ่อท่านคลิ้งปีสองศูนย์ เอาสี่ร้อยนะสี่ร้อยบาท คำข้าวรุ่นสองปิดทองเร่งลาภ ปิดทองเร่งลาภคำข้าวรุ่นสอง ปิดทองเร่งลาภ คำข้าวรุ่นสองปิดทองเร่งลาภ เอา เจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อย เหรียญหล่อวัดกัลยาปีสองพันห้าร้อยนะครับ หล่อวัดกัลยาปีสองพันห้าร้อย เอาพันสามนะครับหนึ่งพันสามร้อยบาท หล่อวัดกัลยา สังฆจายนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะฮะปีสองพันห้าร้อยหลังนูนนะฮะ กรอบตลับพุกนะครับหนึ่งพันบาท เนื้อสวย หนึ่งพันบาท เหรียญรับเสด็จนะครับหลวงพ่อคูณปีสามหกนะฮะ รับเสด็จหลวงพ่อคูณปีสามหก เป็นพิมพ์สมเด็จ ต่อโค้ด เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยเจอแต่เหรียญ กลมรูปไข่เนี่ยนี่เป็นเหรียญสมเด็จหายาก เสือหลวงพ่อตัดวัดชายนาเนื้อตะกั่วนะครับหกร้อยบาท เสือพ่อตัดเนื้อตะกั่วหกร้อยบาท เหรียญ อาจารย์ฟั่นนะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่น ปีหนึ่งแปด หกร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาต นะมงคลมหาลาภ ปีสามหก หลวงพ่อกลั่นเจ็ดร้อยบาท เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับหลังสิงห์ เอาสี่ร้อยนะสี่ร้อยบาทปีสามเจ็ด สี่ร้อยบาท พระชัยหลังช้างสามเหรียญหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท พระชัยหลังช้างสามเหรียญ หกร้อยบาท พระรอดหลวงปู่หมุน พระรอดหลวงปู่หมุน พระรอดหลวงปู่หมุนเอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท รูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนนะครับสามร้อย รูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนสามร้อยบาท ปีสี่เก้า เหรียญในหลวงสามรอบ อันนี้บล็อกพิเศษวงเดือนนะครับบล็อกวงเดือน สามรอบบล็อกวงเดือนเอาสี่ร้อย เหรียญหลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนปีสองศูนย์ สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงพ่อตัดวัดชายนาเนื้ออัลปาก้า เลขโค้ดเจ็ดสิบแปดนะครับเจ็ดสิบแปด หลวงพ่อตัดวัดชายนา อัลปาก้า เลขเจ็ดแปดเอา ห้าร้อยแล้วกัน เหรียญ พระพุทธ ทักษิณมิ่งมงคลนะครับปีสองห้าหนึ่งหนึ่งอาจารย์นำปลุกเสกนะฮะ เหรียญ พิธีใหญ่นะครับ เอาสี่ร้อย เหรียญหลวงพ่อเต๋นะครับนาคคู่ หลวงพ่อเต๋คงทอง นาคคู่หลวงพ่อเต๋คงทองปีสองศูนย์ ปีสองห้าสองศูนย์ เอาพันแปดนะครับหนึ่งพันแปดร้อยบาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับสวัสดีครับ